เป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 
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เปิดราคาในประเทศไทยแล้วครับสำหรับ OPPO A สิบแปด รุ่น ROM หกสิบสี่ กิก ราคาต่ำกว่า สี่ พัน ได้จอ เก้าสิบHz พร้อมกับชิปเซ็ต Helio G แปดสิบห้า มาพร้อมกับลำโพงดังถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เมื่อปีที่ผ่านมาทาง Oppo ได้เปิดตัวน้องเล็กสุดของซีรีส์อย่าง OPPO A สิบแปด ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตของ Helio G แปดสิบห้า แรงขึ้นกว่ารุ่นก่อน โดยจะได้กล้องคู่ แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่อง Oppo Glow ที่เหมือนกับรุ่นพี่ในซีรีส์ ล่าสุดนี่ก็ได้ประกาศราคารุ่น ROM หกสิบสี่ กิกมาในราคาต่ำกว่า สี่ พัน มาให้ได้สอยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ OPPO A สิบแปด จะมาพร้อมกับจอแสดงผล ไอ พี เอส LCD ขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด HD+ ที่จะรองรับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ nits มาตรฐานสีเที่ยงตรงระดับ ดี ซี ไอ พี สาม หน้าจอจะมาในดีไซน์แบบติ่งหยดน้ำ ส่วนฝาหลังจะมาในดีไซน์ Oppo Glow เป็น Glitter เงางาม และจะรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝนอยู่ที่ IP ห้าสิบสี่ และจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองครับ โดยกล้องถ่ายภาพรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมดอยู่สองตัว ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล บวกกับกล้องโมโน ตรวจจับความลึกตื้นอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ และจะรองรับภาพถ่ายในโหมดกลางคืน ส่วนกล้องเซลฟี่ให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล และจะรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับ โดยด้านประสิทธิภาพนั้นในรุ่นนี้จะเปลี่ยนมาใช้หน่วยประมวลผล Helio G แปดสิบห้า อัปเกรดจากรุ่นเดิมที่เป็น Helio G สามสิบห้า พอสมควร โดยจะมีโหมด Ultra Volume โดยจะให้เสียงดังแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ยังไม่ระบุการชาร์จไว้นะครับ โดยจะมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี-C สองจุดศูนย์ และช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วยครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ OPPO A สิบแปด ครับ มากันที่ราคาวางจำหน่ายนะครับ OPPO A สิบแปด จะมาพร้อมกับตัวเครื่องให้เลือกอยู่ สอง สี ได้แก่สีฟ้าและก็สีดำ โดยก่อนหน้านี้ได้วางขายรุ่น สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้ว โดยตัวนี้รุ่นล่าสุด RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก มาเปิดขายในราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี